เรามาดูพริกนะคะ พริก ขี้หนูจินดาไทยนะคะ เข้ามาอยู่เมืองนอกทำไมเขาโตอวบๆยังไงไม่รู้นะ แต่มันเผ็ดนะคะ อร่อยนี่ อันนี้พันธุ์ไทยแท้ๆเลยนะคะ จินดาพันธุ์ไทยแท้ๆเลยค่ะ นี่ ที่ยืนอยู่ในกระถางนี่8ตรงนี้มี8ทั้งหมดมีประมาณ15กระถางนะคะ ก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวยายแก้วก็จะยกเข้าไปไว้ในบ้านเนาะ ตอนนี้ยังไม่หนาวเท่าไหร่ก็ให้เขายืนอยู่ข้างนอกไปก่อน รอให้หน้าหนาวก็ประมาณปลายเดือนตุลาเนาะ เขาจะสุกทันไหม ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะสุกทันไหม ตุลาคงสุกไม่ทันเนาะ โอเคนะคะ จุ๊บๆค่ะ